จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสา ยัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรไกลกันจนตะวัน ตกดิน กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า พี่มีรักฮักดีไว้ให้ ถึงตาย ก็ไม่ เปลี่ยนแปลง
สวัสดีครับ วันนี้เอาชุดเล็กมารีวิวครับผม ชุดงานตามสั่งนะครับ ชุดประหยัดงบนะครับ ชุดนี้จะเป็น ซับโครงปั๊ม10 นิ้วนะครับ1ดอก แล้วก็ กลาง 6.5 2 ดอกแหลม 2 ดอกนะครับ ภายในตู้ก็สามารถเปิดฝาบนเก็บของได้นะครับ ปกติชุดนี้ เป็นชุดราคา 4,990 บาทนะครับ จะมีเครื่องเล่นใส่ตรงนี้นะครับ มีเครื่องเล่น มีตัวรับบลูทูธ มี PM นะครับ มีวัดโวลต์นะครับผม แต่ ลูกค้าครับ อยากได้กล่องแยก ก็เลยจัดให้เป็น กล่องแรกแบบนี้นะครับผม มีกล่องแยกแบบนี้ ในชุดนี้นะครับผม ชุด 4,900 นี่ไม่รวมกล่องนะครับ ก็จะมี power Class D 120.4 นะครับ 1 ตัวนะครับผม สับให้กลางทางซับนะครับ ข้างๆก็จะมีเจาะหูหิ้วให้นะครับผม สองฝั่งนะครับ หลังก็จะเป็นชุดสเปคคอนนะครับผม สเปคคอนสายเดียวนะครับ ยาว 5 เมตรนะครับ ข้างหลังนะครับ มีพัดลมดูดระบายออกมานะครับ แล้วก็จะมีขั้วบวกขั้วลบไว้ต่อกับแบตเตอรี่นะครับ เวลาเราไปที่ไม่มีไฟฟ้านะครับผม ก็ใช้เป็นแบตเตอรี่รถยนต์ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ปีก็จะเป็นปี 7 band นะครับผม ตัวรับบลูทูธแล้วก็ปรับโบนดูนะครับ ในชุดนี้จะมี switching ไปให้ด้วยนะครับผม เสียงก็จะได้ลูกนุ่มเพราะนะครับผมตัวนี้เพราะว่า ตามงบตามราคานะครับ นี่ ฟังเสียงกันเลยนะครับผม เปิดเป็นชุดการเร่งก็เร่งเสียงกลางก่อนนะครับผม อันนี้จะเร่งประมาณ 11 โมงนะ ปรับกลางขึ้นก่อนนะครับ ค่อยปรับ sub นะครับผม การปรับก็คือ volume เนี่ย ตัวนี้จะเป็น volume เสียงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็น volume เสียงเบสนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นปรับ เสียงนุ่มเสียงแข็งอ่อนของเบสนะครับผมเอาภาษาบ้านๆง่ายๆนะครับ ก็หลังจากปุ่มนี้มาก็จะเป็น ย่านเสียงกลางหมดเลยนะครับ เราชอบแหลมชอบทุ้มเราก็ปรับเสียงกลางได้ แต่ส่วนมากก็ขึ้นอยู่กับตามใจที่เราชอบนะครับ เราก็มาปรับกลางก่อน
โดนน้องโดนมาตั้งแต่น้อย กุ้งหอย
ปรับเบสครับผม
เคยหากลับมากล้ำกลืน เจ้าทิ้งคันไทยทิ้งวัวทิ้งไรไม่คืนแต่เดี๋ยวนี้ควันยืนสามชื่นเจ้าลืมดงตาล
นี้ปรับเท่ากันนะครับผม
เคยนั่งอยู่ริมคะนา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน
ชิวๆนั่งฟังนะครับสบายแล้วครับตัวนี้
มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน
สบายหูนะครับ
เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์พี่แลหาแจ่มจันทร์ จอมขวัญเจ้าอยู่ที่ไหน
ตัวรับบลูทูธก็รับได้ทาง SD card ได้ USB นะครับผมอันนี้เปิดจากบลูทูธโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับผม
หน้า หนาฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ย อย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดง
เราชอบปรับ ตัวไหนก็ปรับได้ครับ ชอบแหลมเพิ่มก็ปรับ
ไพร เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักพักดีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่ เปลี่ยนแปลง
พอดีฟังนะครับผม การใช้งานก็ไม่ยากครับ มีสวิตช์ตัวเดียวนะครับผม แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ มีปลั๊กมีสายอะไรออกให้หมดนะครับ นี่นะครับ เสียบปลั๊กตัวนี้ เล่นง่ายครับผม สำหรับชุดนี้นะครับ ชุดราคา 4,900 นะครับ แต่ลูกค้าเพิ่มเป็นชุดสายแยกกล่องแหลกต่างหากนะครับ บวกอีก 1,000 บาทนะครับผม ก็ใครที่ชอบเสียงประมาณนี้นะครับ นุ่มๆฟังเพราะนะครับ แนะนำเลยครับ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่ 4,900 บาทนะครับผม ประมาณนี้ครับผมครับ สำหรับวันนี้ก็มารีวิวตัวเล็กๆให้ฟังนะครับผมเข็มซับ10 นิ้วโครงปั๊ม ก็ ถ้าสนใจนะครับผมสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ที่อยู่ท้ายคลิปนะครับผมหรือเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
จากน้อง3 ปี อยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา วิหกกลับคอน ดังพี่ย้อนกลับมาโทน้องแก้วตาสัญญาเขาคอย เจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยลงคอย ทั้ง คืน